กด enter ปั๊บ จากนั้นพิซคุนี่ เห็นไหมครับ ออกมาละ พิกาจู รอด้วย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสอนเสกโปเกมอนในเกมนามอน pixelmon กันนะครับผม สำหรับคนยังไม่รู้นะครับว่าโปเกมอนมันสามารถเสกกันได้ด้วย นะครับผมครับวิธีการเสกง่ายมากครับไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลยโย go go หลักการเสกง่ายๆครับสมมติเราอยากได้พิกาชูนะฮะ หลักการโคตรง่ายเลย ให้เรานะผมกดทับแล้วพิมพ์เลยทับ โปเกนะครับผม spawn S P A W N นะครับ pokespawn แล้วก็กดเว้นหนึ่งทีครับแล้วก็ชื่อโปเกมอนก็ได้พิกาชู P K C H U โอเค pokespawn พิกาชูครับแค่นี้แหละครับแล้วกด enter ปั๊บ จากนั้นพิกาชูนี่ เห็นไหมครับออกมาแล้ว พิกาจู รอด้วย อ่า ครับผมสูตรสูตรใครแบบพิมพ์ชื่อมันแบบก็ไม่ถูกนะจะมีสูตรลัดอยู่นะฮะ เช่นว่าแบบเราพิมพ์แค่แท็บแล้วก็ตัว P นะฮะแล้วกดตัวแท็บ P O ก่อนแล้วก็แท็บ โอเคให้นะแล้วกดตัว S แล้วก็ตัวแท็บ spawn ให้เออนะมันจะง่ายขึ้น ก็จะอย่าเอาเกรนินจาไม่อยากพิมพ์หมดก็ G R E พอนะแล้วก็ทับ นี่ไงเกรนินจา เกโคกะอะไรฮะปึ๊บ ก็จะได้เกโคกะมา โอเคเฮ้ยเกโคกะ นะฮะ เอาวิธีการง่ายๆในการเสกโปเกมอนนะ คลิปสั้นๆครับง่ายๆครับไม่มีอะไรยาก ทุกคนก็สามารถลองทำตามได้นะครับผม แค่รู้จักชื่อโปเกมอนแค่นั้นนะ จำชื่อให้ดี บาย